ตัวดูดแบบดูดอันเล็กๆอ่ะ
มีน้ำในกระติกเหรอฮะ อยู่ตรงนู้นนะแก้วกระติกน้ำ
ดูดอันเล็กๆนะแล้วมัน
ตู้เย็นมีตู้เย็น
ดูดแต่เศษทองอ่ะ ใช่ป่ะ
นี่ก็หลังจากปิดเสร็จแล้วครับก็จะทำการปัดทองให้สวยงามปัดทีละที่ปัดทีละที่ ปัดทีละที่ ปัดทีละที่แล้วก็วนวนวน วน อย่างนี้ด้วยนะ
แก้วมีแห้ง
วน
กดกดวนๆได้ค่ะ
มั่ง
เงายัง
เนี่ย
เพราะมันจะไม่เรียบ บุญด้วยกันครับผม
องค์นี้เราทำการปิดทองนะครับเรา
ครับครับ ครับ
จะปิดแผ่นหน้าที่ดอกบัวครับ
แผ่นเงินมีแค่แผ่นเงิน
บุญทำสำเร็จ
อยู่ในรถ
เรียบร้อยสักคนละทอง
แผ่นนี้เรียกว่าอะไรนะ
แผ่นนาคแผ่นนาค
วัดหนองน้ำคำ
ปีนาคนี่
ไปอยู่ใกล้
มันเหมือนทองแดง
แล้วดอยเต่าอะไรเนี่ยใกล้กัน เออเต่างอย
พับครึ่ง นิ้วโป้งสอด
วัดหนองน้ำคำครับ
ถูกต้อง
หนองน้ำคำนะเดี๋ยวพี่จะไปแล้วเดี๋ยวพี่บอกแกให้แกไปช่วย หอมโอเควัดบ้าน
ที่แรง ไม่ต้องปาก วันนี้ครับก็จะทำการปิดพระพุทธรูป ประจำวันอาทิตย์นะครับปางถวายเนตรเรียบร้อยแล้วนี่ องค์ที่สองปางห้ามสมุทรวันจันทร์เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์ครับรอตรงฐาน ครับ วันอังคารปิดไปแล้วเมื่อวาน และอันนี้พระปางมารวิชัยครับก็ ปิดองค์พระเรียบร้อยจะเหลือ บัวทำด้วยหน้าครับบัวปิดด้วยหน้าเดี๋ยวจะเหลือแค่ฐานทองนะครับ โดยมีอุ้ย
เฮ้ย
<laughs> โดยมีน้องวินนี่เดอะพูครับอ้าวพี่กรณ์ ยัง <laughs> ไงเนี่ย ตั้งใจมากเลยนะพี่เนี่ย ฮะ
ตัวเปียกหมดเลยค่ะ
เวลาปัดอะ ให้มองพระไม่ใช่มองคนข้างๆแน่แน่แน่ดูหน้าแดง
ผมโดนอีกแล้วเหรอ
หน้าแดงอะไรไงหน้านี้ หน้าแดงแล้ว เอ้ย นะครับเดี๋ยวเราทำการ จะปิดทองครับตรงนี้จะเป็นทองให้หมดนะครับเป็นทอง ส่วน พระพุทธบาทจำลองก็ ปิดทองแล้วก็รอลงน้ำยา
ขาดตังค์อย่างเดียว
ฮะ
ขาดเงิน
ขาดเงินเนี่ย
ขาดเงินขาดเงินใส่
อ๋อต้องมีเงินใส่ด้วยแต่เขาก็มีเอาเงินมาตั้งครับอธิษฐานแล้วใครตั้งเหรียญได้ก็จะถือว่าสำเร็จนะครับ ขาดเงินเอาฐานเงินครับเดี๋ยว
ฐานเงินฐานเงิน
ฐานเงินนะฐาน
ฐานเงินฐานเงิน
ฐานเงิน
เงินฐานเงิน
ฐานเงินนะครับ
เดี๋ยวจะได้บูชากัน
วัดสามัคคีธรรมก็ เราทำการปิดทองพระพุทธรูปไป หลายองค์แล้วอยู่ในนู้นหมดเลยนู่นทำไมหลวงพ่อเก็บแบบนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดทองพระประจำวันเกิดให้ครบนะครับ ทั้ง7องค์นะครับ นะครับเริ่มปิดแผ่นเงินแล้วนะครับ
ปิดไปเลย มั่นใจปิดไปเลยเกรงไม่เป็นไรแต่ปัด
ตัดไปก่อนค่อยว่ากัน
น้องปิ่นครับดิว ปิดทองมาอยู่แล้วน้องทะเลอร์ทะล่าเข้ามา เป็นตั้งชื่อน้องทะเลอร์ทะล่า
วันนี้ไม่ทะเลอร์ทะล่าแล้ววันนี้ตั้งใจ
ไปไป ไปไป
เอาตรงไหน
มีอะไรดีเข้ามาในชีวิตไหม
จิตใจสงบ
อย่างเดียว
โอ้ช่วงนี้ใจสงบ
ไปไปไป
องค์นั้น
กำลังปัดทองอยู่ ปัด นะครับเสร็จแล้วน้องทะเลอร์ทะล่าก็มา ทำการซ่อมแผ่นนาคนะครับ ส่วนน้องวินนี่กำลังซ่อมไม่ได้ซ่อมปัด เก็บให้เรียบร้อยครับ ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปัด
ครั้งแรกค่ะ
ปัดทิ้งไปปัดทิ้งไป ตอบใส่ผู้หญิงสิ
ครั้งแรกค่ะ
พูดแล้วตกใจด้วยผู้ชาย
คิดว่ากระเทย
แต่งยากไหมยายหล่อน
ยากอยู่
แต่งยากไหม
ยากอยู่ค่ะ
เสพอะไรเนี่ย
เยอะอยู่ค่ะกว่าจะได้เหมือนจริงขนาดนี้
เป็นการปิดแผ่นทองแท้นะครับโดยน้องวินนี่ครับน้องวินนี่โดยมี
มือสั่นเลยค่ะ
พี่กรณ์คุมอยู่นะครับ
เปิดจากเท้าช้างครับ
ค่ะ
อยู่ที่ดีดีดี ช้าๆอธิษฐานดี
ชึบชึบชึบ
ๆอธิษฐานดีๆระวังลมพัดทองปลิว พระศรีวลีนะครับปิดด้วยทองคำแท้ตอนนี้ใช้ไป ไก่ไปไหนละถามว่าใช้ไปกี่แผ่น น่าจะ100 กว่าแผ่นนะครับ
150
150 แผ่น ส่วนพระอุปคุตนะครับทองคำแท้เหมือนกันครับใช้ไปกี่แผ่นยะ
140ค่ะ <laughs> รอบนี้140ค่ะ
นี่ครับนี่สวยงามแล้วนี่หลวงพี่วินมายืนรอเลยใช่ไหมพี่
เจริญพร
ยืนรอเลย
สวยมากมากปิติมากเลย เพราะว่าสององค์นี้ก็คือเรียกว่าถ้าคนที่มีความศรัทธาเรื่องของโชคลาภเพราะว่าพระศรีวลีเนี่ยคือเอกาทคะผู้ที่มีลาภสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสรรเสริญพระศรีวลีว่ามีลาภมากกว่า พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดนะแล้วก็พระอุปคุตเนี่ยถ้า เราได้ศึกษาประวัติท่านเนี่ยจะรู้ว่าท่านเนี่ย เป็นอีกองค์หนึ่งที่มีโชคลาภมาก แล้วก็ในการทำพิธีต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าใน คนที่อยู่แถวแถวภาคเหนือก็ดีหรือว่าอยู่ที่ประเทศพม่าก็ดีเนี่ย พระอุปคุตเนี่ยจะต้องอัญเชิญออกมาเพื่อที่จะอัญเชิญท่านขอบารมีของพระอุปคุตเนี่ยให้มาดูแลงานนี้ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อย เห็นโยมมาปิดทอง องค์ของพระอุปคุตกับพระศิวลีเนี่ย ปิติใจมากเลย
เมื่อกี้หลวงพี่ว่าภาคเหนือเผอิญน้องอยู่คนเจียงใหม่กะ
อ๋อ
คนเจียงใหม่แล้วก็บอกว่าตอนแรก
อำเภอ
จะปิดทองวิทยาศาสตร์น้องบอกไม่ได้ที่บ้านหนูนับถือก็ขอเป็นทองคำแท้
เป็นทองคำแท้ด้วย
ก็เลยเป็นเจ้าภาพทองชุดนี้ครับสอง้คนกับน้องเช่
โอ โมทนาสาธุการเห็นได้ข่าวมาว่าเคยถวายหลวงพ่อพระศิวลีองค์ใหญ่ให้กับวัดแม่คำปองด้วยใช่ไหม
ใช่ครับที่บ้านครับ
ค่ะของแม่ตอนแม่ไม่สบายค่ะ
อ๋อ
แม่เป็นมะเร็งแล้วก็เลยอยากให้แม่ถวาย
อ๋อก็เลยได้ถวายพระศิวลีองค์ใหญ่เป็นทองเหลืองเนาะ
ไม่ค่ะเป็นปูนองค์ใหญ่
เป็นองค์ใหญ่เป็นปูนองค์ใหญ่ใช่ไหมอ๋อ
ซึ่งเราจะตามไปปิดทองให้ครับ
โอ้สาธุสาธุคณะ เด็กซ่อมพระจะเดินทางไปแม่กำปองด้วยก็อนุโมทนาสาธุสาธุ
เพราะบ้านน้องก็เป็นรีสอร์ทเล็กด้วยก็เลยไปพักที่
อ๋อ
โฮมสเตย์
บ้าน ของโฮมสเตย์
เป็นโฮมสเตย์เอาที่แม่กำปองโอ้ดีจังเลยเนาะก็คงจะ
โบสถ์อยู่กลางน้ำครับ
เป็นโบกกลางน้ำด้วย
ที่จริงถ้าหลวงพ่อมีโอกาสน่าไปนะสวยมากหนูขอแนะนำ
สาธุ สาธุรับนิมนต์ไว้ก่อน
อยากให้ไป
สาธุรับนิมนต์ไว้ก่อน
แล้วหลวงพ่อจะ ประทับใจ
ตุลาครับตุลา
ตุลาเนาะตุลาก็ยังไม่ออกพรรษา
อ๋อ
ต้องให้ออกพรรษา ตุลาถ้าปลายเดือนตุลาเนี่ยก็จะออกพรรษาแล้ว
อ๋อต้องรอออกพรรษาไม่แน่เผื่อ เราอาจจะ
ในช่วงนั้นเนาะ
ช่วงหลัง
ไม่เป็นไรมกรายังได้นี่ใช่ไหมเพราะเรามีหลายองค์เราไม่ไปครั้งเดียวอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่เผื่อท่านจะได้ไปพระท่านจะชอบมาก
สาธุ ของดีมันต้องมีเยอะ
เอาละเปิดหน้านี่อยากเขาดูน้ำหน้าเนี่ย
หนูเป็นเด็ก
เอาละครั้งในชีวิตที่ได้ทำแบบนี้ใช่ไหม
ครั้งแรกเลยค่ะ
คิดว่ายังไงตอนที่เพชรชวน
แรงดึงดูดจริงๆ
งงๆค่ะเพราะว่า
คิดว่าจะปิดทองอย่างเพชรพระองค์ไง
รางรถไฟไม่ฟังก็ว่าได้
พี่เพชรเพิ่งทักมาเมื่อเช้าเลยบอกว่า
ของที่ตรงนั้นเนี่ยถือว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นเขาเป็นแรงดึงดูด
พี่จะไปปิดทองนะมาไหมหนูก็เลยบอกว่า เอ๊ะนึกไม่ออกค่ะปิดทองยังไงก็เลยบอกว่ากี่
อืม
ว่ามันต้องมีของดีอยู่
โมงคะ บอกช่วงเที่ยงเที่ยงโอเคหนูตื่นแล้วแน่นอน
อืม
<laughs> ก็เลยค่ะเดี๋ยวหนูตามไปแล้วหนูก็เลยมาพอดีเจอกันเลยค่ะจอดรถ
แล้วได้เห็นสภาพอ๋อปิดทองอย่างนี้
ใช่ค่ะเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยค่ะ คิดไม่ออกเลยค่ะว่าเอ๊ะปิดทองปิดทองพระปิดทองพระยังไงปิดทองเราเคยได้ยินแต่ปิดทองหลังพระใช่ไหมคะ
อ่า
อันหนึ่งสองอันเนี่ยค่ะสองสามอันโอ้อันนี้แบบทำซะสวยเลยค่ะใช่ค่ะ
ปิดทั้งองค์เลยใช่ไหมอืม
สวยเลยค่ะ
แล้วจะมาอีกไหมเนี่ย
มาอีกค่ะ
บอกคนข้างๆที่ว่าจะมาไหม
พี่จะมาอีกไหมคะ
ปกติมาครับมา
โอ้
<laughs>
มาครับมา
ไหว
เวลาตอบมองหน้านี่มารยาท
ไหว
เออ
ไหวไหม
มองหน้าหน่อยเวลาตอบอะ แต่ตอนน้อง
เอเอเออยู่
เพชรครับกำลังปิดทองพระศรีวลีครับ กับน้องหมีภูได้ไหมเรียกน้องหมีภูได้ไหม
วินนี่เดอะพู
เรียกน้องหมีภูนะครับ
เป็นเด็กวัดค่ะ พี่เพชรพามาเป็นเด็กวัด
ก่อนกลับเดี๋ยวโยมอธิษฐานต่อ
ไม่ให้เป็นแล้วนักแสดง
เจ้าแม่กวนอิมสวยนะองค์นี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงกับหลวงปู่ที่วัดเนี่ย
เราไปโยนเล่น
เจ้าแม่กวนอิมเขียวองค์นี้มีอายุประมาณ
อ๋อ พี่ออกไปโยนเล่น
20,000 กว่าปีแล้วในนี้มีหลวงปู่นะ
สวัสดีค่ะปินเองค่ะนะคะวันนี้กลุ่มเด็กซ่อมพระของเรานะคะ ก็มาปิดทองพระกันอีกแล้วค่ะ
ที่วัดอะไรเอ่ย
เริ่มที่ วัดสามัคคีธรรมค่ะ อยู่ที่ลาดพร้าว 80 นะคะเผื่อใครอยากมานะคะ เริ่มที่องค์แรกนะคะ เป็นปางมารวิชัยนะคะ เราได้ปิดทองที่องค์พระนะคะ แล้วก็ปิดแผ่นนาคที่ฐานบัวนะคะ องค์ที่สองนะคะ ปางถวายเนตรนะคะ เราได้ปิดทองที่องค์พระแล้วก็ที่ฐานเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ องค์ที่3ค่ะ เป็นพระประจำวันจันทร์นะคะ ปางห้ามญาติค่ะ ปิดทองที่องค์พระนะคะ แล้วก็จะเป็นแผ่นเงินตรงนี้นะคะ ถึงด้านหลังด้วย
สังคติสังคติ
ที่เรียกว่าสังคตินะคะ
ใครเป็นคนปิด
พี่เพชรค่ะ เป็นคนดีไซน์ว่าตรงนี้เอาสีเงินค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นในส่วนของพระพุทธบาทจำลองค่ะ เราก็ได้ปิดทองนะคะ ที่ฐานตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นแผ่นเงินที่ฐานด้านล่างเดี๋ยวให้นะคะ ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้ว อาจจะต้องมีการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ครั้งหน้าเผื่อใครสนใจเข้ามาจอยกันได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
เอาลืมของ มาเก็บของไปด้วยสิ เอ๊ะ
ปิดทองแล้วเราต้องช่วยกันเก็บของด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ